สวัสดีครับผมโอมฐิภากรนะครับผมมาจากเรื่อง Last Twilight นะครับภาพนายไม่เคยลืมครับ
เออเป็นยังไงเรื่องนี้รับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นออกัสครับผมเป็นเพื่อนซีคู่ซีนักตีแบดของเดย์ครับผมซึ่งเป็นนายเอกของเรื่องนี้ครับ
เออแล้วในเรื่องเราต้องตีแบดอะไรยังไง
อะไรนะครับ
ในเรื่องเรามีต้องตีแบดด้วย
ใช่ต้องตีแบดต้องไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราวเลย
เหรอเออจาก skill เท่าไหร่
จากที่ตีไม่ค่อยได้
คูณ เออ
ตีไม่ได้เหมือนเดิมท่าสวยขึ้นมานิดหน่อย ครับผม
เออเป็นยังไงบ้างบทนี้ยากยังไงบ้าง
ความท้าทายของบทนี้โอมคิดว่ามันเป็น ความซับซ้อนของตัวละครดีกว่าเพราะว่า มันยากที่จะ แสดงความรู้สึกของตัวออกัสออกมาเพราะว่าออกัสจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บ
เออ
การแสดงความรู้สึกความคิดต่างๆเนี่ยต้องแสดงผ่านแววตาสีหน้าซึ่งมันยากตรงนั้นครับผม
อ่า
ครับ
แล้วเราต้องเวิร์กช็อปอะไรยังไงกับมันยังไงบ้างทำการบ้านยังไงบ้าง
โห ทำการบ้านกับตัวละครออกัสนี่ค่อนข้างนานค้นหาตัวละครออกัสกับพี่ออฟก็ค่อนข้างนานเหมือนกัน
เออ
ใช้เวลาสักพักเลยครับกับ
เออ
การที่จะแบบเจอตัวละครนี้เพราะว่า ปกติมันค่อนข้างแตกต่างจากตัวผมตัวจริงๆมากกว่าเพราะว่าแบบผมเป็นคนที่แบบรู้สึกอะไรคิดอะไรก็พูดเลย
อ่า
การที่เราจะแบบ เก็บเอาไว้ข้างในไม่ให้คนอื่นรู้เนี่ยมันค่อนข้างยากครับผมสำหรับผม
เออคือมันตรงข้ามกับเราแบบ100%เลยเหรอ
ใกล้เคียงแล้วกันใกล้เกือบ100%
ใช่ โอ้ เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเห็นพอเราเริ่มเป็นตัวละครแล้วเห็นเสน่ห์ตัวละครนี้ยังไงบ้างของออกัสอ่ะ
เสน่ห์ตัวละครออกัสอะมันจะ ด้วยความที่มันเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองในตัวเองสูงอยู่แล้วอะ
อ่า
มันจะมีความ charming อะไรบางอย่างที่ออกมาจากตัวละครนั้นอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
แฟนๆได้เห็นเสน่ห์แน่นอน
ก็หวังว่าแฟนๆทุกคนจะเห็นนะครับผมไม่ใช่ผมเห็นคนเดียวนะฮะ
เออเอออ่ะเราพูดถึงพี่ๆในเรื่องหน่อยเป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกันอยากพูดถึงใครไหม
พี่ๆทุกคนในเรื่องค่อนข้าง professional มาก
เออ อ่า
ทุกคนเตรียมตัวดีหมดทุกคนทำการบ้านมาดีหมดมันก็เลยทำให้ผมเองอ่ะ เขาเรียกว่าไงอ่ะก็ต้องทำการบ้านหนักเป็นพิเศษเพราะว่าไม่รู้สึกอยากเป็นตัวถ่วงของพี่ๆในทีมครับผม
เออมีใครเป็น เราเป็นน้องเล็กที่สุดในกองใช่ปะ
ใช่ครับ
มีใครแกล้งเราไหมมีอยากฟ้องไหม
<laughs> ก็คนน่ารักมาโดนแกล้งอยู่แล้วอะครับก็ปกติ
อ๋อเหรอ อ๋อไม่กล้าไม่กล้าเอ่ยชื่อเลย
ไม่เอ่ยไม่เอ่ยไม่เอ่ย
ไม่เอ่ย
เดี๋ยวมันจะร้าวฉานซะก่อน
อ๋อมาเวนี้
ก็ ถ้าพูดถึงกองเนี้ยสิ่งที่ เข้ามาในหัวอย่างแรกก็คือ ความเป็นครอบครัวดีกว่า
อ่า
รู้สึกสนิทกันอะไรอย่างนี้แล้วแบบทำงานด้วยกันมีความสุขแบบ เหมือนเราแค่มาพักผ่อนวันวันหนึ่งอะแบบ
เออ
เออมากกว่าแบบไม่รู้สึกเหนื่อยเลย
เออ เหมือนไม่ได้ไปทำงานเลย
ใช่
เออพูดถึงพี่ออฟหน่อยเพราะพี่ออฟกำกับเรื่องนี้เนาะ
พูดถึงพี่ออฟหน่อยเหรอครับ
เออผู้กำกับของเราเป็นยังไงเคี่ยวไหม
โอ้โหถ้าพูดถึงพี่ออฟอะก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องเคี่ยวแต่ว่า ก็เข้าใจแหละว่าทำไมเขาถึงแบบกดดันอะไรเราขนาดนั้นเพราะว่าเขาเองก็อยากให้งานออกมาดี
เออ
เขาเองก็อยากให้เราออกมาทำให้ดีเพราะว่ามันก็จะเป็นแบบผลดีต่อเราด้วยอะไรอย่างนี้ครับผมซึ่ง ถามว่า พี่ออฟ ดุไหมไม่ดุนะครับแต่เป็นคนค่อนข้างตั้งใจทำงานมาก
เออ
ซึ่งผมก็รู้สึกดีนะครับเพราะว่าแบบมันทำให้ สิ่งที่เราแบบมาทำอะไรเงี้ยรู้สึกแบบเป็นสิ่งที่แบบจริงจังค่อนข้างมากครับผม
เรื่องนี้เป็นการแสดงเรื่องที่เท่าไหร่ เรื่องที่สองบ้างหรือสามยัง
สองสองเป็นเรื่องที่สองของโอมเรื่องแรกชอกาเชครับผมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สองของโอมครับ
สองใช่ไหม เออเป็นยังไงตกหลุมรักการแสดงหรือยังสนุกกับงานนี้ยังไงบ้าง
เอาจริงๆอะผมชอบการแสดงอยู่แล้วตั้งแต่มปลาย
โอ้ เออเออเออทำไมถึงชอบอ่ะ
เป็นผมเคยเล่นละครเวทีของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยด้วยไงก็รู้สึกว่าแบบเออชอบมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะไรอย่างงี้แต่ว่า
อ่าอ่า
พอได้มาทำจริงๆก็รู้สึกรักเลยมากกว่าครับผม
เออเป็นไงต่างจากที่คิดไว้ไหม
ต่างจากที่คิดไว้ไหมหรอ
เออ
พอได้มาทำจริงๆอะรู้สึกว่า มันค่อนข้าง เขาเรียกว่าไงอะเข้มข้น
เออ
การ acting มันเราต้องแบบเราต้องเข้าใจมันจริงๆไม่ใช่แค่แบบการแสดงออกภายนอก
อืม
การแสดงที่ดีเราต้องเข้าใจตัวละครนั้นจริงๆครับผม
แบบนี้ เออกับการแสดงอะ
เอ่ม ผมก็อยากเป็นนักแสดงที่ เวลาใครพูดถึงก็แบบมีแต่คนชมแล้วกันครับว่าแบบแสดงดีอะไรอย่างนี้
เออพูดถึงแบบเห็นเราแล้วนึกถึงบทบาทที่เราเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อืมพูดถึงแล้วก็แบบอาจจะบอกว่าแบบเออคนนี้ work นะแสดงโอเคนะอะไรอย่างนี้มากกว่า
อ่า
ไม่ได้คาดหวังจะให้ดังอะไรอย่างนี้ขนาดนั้นหรอก
โอเคงั้น
เพราะว่าการแสดงก็เป็นสิ่งที่เรารัก
เนาะเออโอเคงั้นเดี๋ยวฝากละครของเราแล้วทั้งเรื่องนี้แล้วก็เรื่องต่อไปด้วยนะ
โอเคได้ครับก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับผมกำลัง
เออ
on air อยู่นะครับกับ Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืมครับผมแล้วก็ Kidnap นะครับผม ที่จะ on air ในปีหน้านะครับฝากด้วยนะครับ
อ่า โอมเจอโอมเลยนะคิดแนปใช่ปะ
ใช่เล่นเป็นน้องชายพี่โอม
เออ
มีในกองมีแต่คนบอกว่าหน้าเหมือนกันมาก
อ๋อเหรอ
ใช่ ดูออกเลยว่าเป็นแบบเอามาเล่นเป็นพี่น้องกันแน่นอน
เออ
เหมือนพี่โอมมาย่อส่วนลงมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วเราว่าเหมือนไหม
ก็คล้ายๆแหละเอาจริงๆก็เถียงไม่ได้
เออ โอเคครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณครับ